อ๋อ สมหวัง สมหวังเขาบุกถึงที่แล้วนั่นนั่นโอ้ไก่อะ อ๋อทำอะไรสักอย่างให้สมหวัง สมหวัง เขามาแย่งอาหารแล้วนั่น เขาเข้าไปในกรงด้วยนะ สมหวังจัดการเลยสมหวัง เอ้าอยู่กันสักหลายตัวเออดีดีมากเออส้มหล่นดีมากอืม อืม ส้มหล่นจัดการเลยนะเออดีนี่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 โอ้ย ว้ายสม สมหวังกลัวไก่นะครับสู้น้องๆไม่ได้เลย ไหน
ขนาดน้องๆตัวเล็กกว่าสมหวังนะ
สม เออ
เขายังกล้าเลยเขายังกล้าตอบโต้เลย
ไปส้มหล่น
สงสัยสมหวังเข็นแล้วมั้งโดนไก่วิ่งจิกอ่ะ
เออสมหวังกลัวไก่วิ่งจริง
เหรอ
เออดีมากส้มหล่น
นะ สมหวังแบบวิ่งวิ่งไปแล้วก็ย่อง
ส้มหล่นจัดการเลยสี่ตัว ส้มหล่นไปไปไล่ เออ
นั่นไงมาอีกตัวแล้ว
นี่ มีแต่น้องเลย
แม่เอาไปก็มาสมหวังก็มา
ใช่อ่ะสมหวังเป็นพี่ใหญ่ ไล่เลยสมหวัง สมหวังเป็นพี่ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
สมหวังจะทำยังไง
สมหวังไล่ออกไปสมหวัง
สมหวังจะทำยังไง สมหวังทำไงเนี่ย
ไก่ยังไม่ออกไปนะสมหวัง
ไก่ยังไม่ออกไปไก่จะตายอยู่วะ เอาให้สมหวังได้แต่เดินมอง
อืม อ่า
พี่สมหวังแบบมาดู ดูแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
มีแต่น้องๆมีแต่น้องๆไล่ไก่ออกไป เขาเขาเอาบุก
นั่นไงไก่ไก่จะไปออกทางแล้ว พี่สมหวังยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย สมหวังไม่ไปไหนแล้วเหรอ
พี่สมหวัง ไก่ออกไปแล้วมีแต่น้องๆไล่ <laughs> สมหวังกลัวไก่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
น่าจะโดน เข็นแล้วมั้งโดนแม่ไก่จิก